มันก็ฝันได้อยากจะกิน ปูกินปลาแล้วก็มาให้อย่างนั้นโยมความฝัน เอาเขาปลาช่อนมาให้นึ่งปลาช่อนมาให้แกแต่ฉันได้อะไรได้ หัวปลาช่อนใหญ่ก็เอามาให้ฉะนั้น คนก็เยอะแยะงานอะไรก็ไม่รู้เขามาให้ฝัน นึ่งปลานึ่งปลาช่อน หัวมัน
มีแต่หัวเหรอไม่มีตัวไม่มีลำตัวเหรอ
ตัวโยมแบ่งให้โยมไปกิน ก็ฉันก็กินนั่นแหละ แล้วฉันไปก็เอาเอาปลาสลิดมาอีกตัวหนึ่ง ปลาสลิดนึ่งเหมือนกันแหละพอนึ่งมาใส่สมุนไพรใส่ยาอย่างที่แหละเรามาให้ก็ ฉันคำหนึ่งสองคำแล้วปลาสลิดไม่ว่ากินแล้วพอปลาหัวปลาช่อนใหญ่ กินแล้ว ที่ซื้อหวยไอ้สองเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดมา
หลวงหลวงปู่ตีความว่าเป็นสองเจ็ดใช่ไหม
ไม่ซื้อลอตเตอรี่มาสองหนึ่งสองเจ็ดแล้วมาฝัน
อ๋อซื้อลอตเตอรี่หนึ่งสองเจ็ดมาแล้วก็มาฝันว่ามีคนนำปลานึ่งมาถวายจะเป็นปลาช่อนกับปลาสลิดเนาะ
เออ เออเออปลาช่อนนะแต่ว่าเขาเอาหัวมันมาให้หัวใหญ่นะแต่ตัวเขา หักไปกินกับคนก็เยอะกินด้วยกันหลายคนอยู่
อ๋อเอาหัวมาให้ทางหลวงปู่เนาะแล้วก็เอาลำตัวเนี่ยไปให้คนอื่นๆเนาะแบ่งกันกินเนาะ
เออไปกินกินนั่นแหละ
อืม
เออนั่นแหละฝันแบบนั้นแหละเมื่อคืนนี้
อืมฝันดีจังเลยหลวงปู่
ก็ ถ้าไม่สองเจ็ดก็สองเก้าเจ็ดเก้าไปนะมันหวยวันเสาร์แล้วมาเจ้าออกแบบนั้นว่า
อืม
แค่นี้ร้อยสามตัวเนี่ยสองเจ็ดสองเก้าเจ็ดเก้าอะไรลักษณะแบบนี้แหละวันเสาร์ออกลักษณะแบบนี้วันเสาร์ เออมันมันจะใช่ไหม
จ้ะ
มันจะฝันแม่นไหม
ฝันแม่นฝันแม่นหลวงปู่ฝันแม่น
ยังไงมันจะเป็นยังไงสองเจ็ดสองเก้าหนึ่งเจ็ดวนเวียนอะไรโยมอะไรถ้าหนึ่งมาก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าถ้าสองมาก็สองเจ็ดสองเก้า
อืม
ถ้าหนึ่งมันถ้าหนึ่งมันมาอยู่ ถ้าหนึ่งมันมา
หนึ่ง จ้ะ
เออ
อืม
แต่คิดคิดแค่นั้นนะเออถ้าคือที่ฝันที่ก็
จ้ะนมัสกา
จะจะบอกเอออ่าอาเจริญเจริญครับ
ร จ้ะ คุณปู่ขอนแก่นมากนะคะที่เล่าความฝันให้ฟังความฝันของปู่ขอนแก่นนะคะก็จะเป็นการมีญาติโยมนะคะนำปลามาถวายนะคะเป็นปลาช่อนเป็นหัวปลาช่อนนะคะส่วนลำตัวเนี่ยก็ก็แบ่งกันกินใน ในตรงนั้นนะคะตรงบรรดาญาติโยมแล้วสักประเดี๋ยวก็มีการนำปลาสลิดปลาสลิดนะคะมาถวายเป็นปลาสลิดอ่าที่แบบนึ่งนะคะนึ่งแบบใส่เครื่องตุ๋นยาจีนเรียบร้อยแล้วนะคะก็ทั้งสองตัวเนี่ยก็คือแบบใส่เครื่องปรุงตุ๋นยาจีนเรียบร้อยนะคะแล้วปู่ขอนแก่นก็กินจนกินกินเล็กๆน้อยๆแหละอ่าแล้วก็อิ่มนะคะอิ่มแล้วพอ ก็จบความฝันเราก็มาแปลความฝันนะก็คือ ก็มีปลานึ่งปลาช่อนปลาช่อนนะคะปกติปลาเนี่ยปลาเนี่ยจะเป็นปกติเนี่ย จะเลขแปดแต่แต่ตอนนี้เขานึ่งไงนึ่งสุกก็เลยจะต้องเป็นเลขเก้านะคะแต่ก็ก็ยังมีเลขแปดอยู่นะคะแต่ที่สำคัญคือหนักๆก็คือเลขเก้านะคะแล้ว ปลาสลิดเนี่ยปลาสลิดก็เป็นปลาสลิดนึ่งแล้วก็ปลาสลิดตัวเนี้ย ก็เป็น เป็นปลาที่มีเครื่องตุ๋นยาจีนก็อาจจะต้องมีเลขเจ็ดอ่าเพราะว่า ปลาตัวเนี้ยอยู่ในเครื่องตุ๋นยาจีนนะคะก็คือปลาตัวเนี้ยก็ต้องเป็นเลขเจ็ดนะครับแล้วทีนี้ปลาสลิดปลาสลิดเขาจะสื่อถึงปลา สื่อถึงสลากกินแบ่งรัฐบาลไงเขาก็เลยต้องสลิดแล้วก็สลากนะเขาเรียกว่าให้มาแปลความให้แปลความอีกอย่างอีกลึกอีกอย่างหนึ่งอ่าแล้วทีนี้ปลาช่อนนะคะกินเฉพาะหัว กิน คือมีการแบ่งกันกินก็คือบางบางกลุ่มก็เอาตัวไปบางกลุ่มก็เอาหัวมามาถวายมาถวายหลวงปู่นะคะก็คือมีการแบ่งกินหัวกินหางกันนะคะ กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัวนั่นแหละเพียงแต่ว่าแบ่งกันกินนะคะการแบ่งกันเนี่ยก็อาจจะถึงหมายถึงสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งใช้พระราชบัญญัติกินแบ่งรัฐบาลพศสองพันห้าร้อย สิบเจ็ดนะคะอ่าแล้วทีนี้เห็นไหมมีการกินกินก็คือเก้าแล้วก็กินแบ่งก็คือ แบ่งกันนะคะก็คือสิบเจ็ดนะคะก็คือเก้าหนึ่งเจ็ดหรือไม่ก็เจ็ดหนึ่งเก้านะคะปลาสลิดบางบ่อสลิดเนี่ยก็ต้องอยู่ในน้ำน้ำก็คือหนึ่งนะคะน้ำบางอันก็ห้านะคะบางทีก็ มาพร้อมกันคือทั้งหนึ่งทั้งห้าแต่บางอันก็จะแยกกันนะคะแต่บางอันก็มา หนึ่งเดียวบางอันก็มาห้านะคะอ่ามันไม่ค่อยจะเหมือนกันนะคะแต่คราวนี้ต้องมาเลขหนึ่งแน่นอนเพราะว่าวันเลขหนึ่งเนี่ย เลขหนึ่งเนี่ยเป็นวันแรงงานแห่งชาตินะคะเป็นวันเป็นวันใหญ่นะคะต้องมีเลขหนึ่งค่ะอ่าแล้วทีนี้สำนักงาน สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยก็เป็นหน่วยงานที่อยู่ในความควบคุมดูแลของรัฐบาลซึ่งมีกระทรวงการคลังเป็นผู้กำกับดูแลประมาณนั้นนะคะแล้วทีนี้ก็มีการสถาปนากระทรวงการคลังด้วยนะคะวันที่สิบสี่เมษายนเนี่ยมีการ สถาปนากระทรวงการคลังครบหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปีนะคะนะฝันนี้ก็ยังมีความคิดเห็นเหมือนเดิมนะคะก็คือเลขที่จะต้องนำไปใช้ก็คือเลขเกี่ยวกับการกินอาหารนะคะก็คือเจ็ดหนึ่งเก้าหรือไม่ก็เก้าหนึ่งเจ็ดนะคะแล้วก็วันสถาปนากระทรวงการคลังนะคะเลขสิบสี่ นะคะแล้วไอ้เลขสิบเจ็ดก็มาจากพระราชบัญญัติสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะก็คือในการกินปลาตัวเนี้ยมีการแบ่งกันกินนะคะไม่ว่าจะเป็นปลาสลิดหรือไม่ก็ปลาช่อนนะคะมีการแบ่งกันกินนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ